คำว่ารอรวยก่อนแล้วค่อยทำบุญ
จะต้องมีเงินหลักแสนหลักล้านถึงจะร่วมสร้างโบสถ์ได้หนึ่งหลัง
คนละ5 บาท10 บาท ถามว่าคนละ5 บาท10 บาทกับคนที่ออกแสนเป็นล้านเนี่ยได้บุญเท่ากัน
ผมว่าได้บุญเท่ากัน
มีคนหนึ่งก็เขาไม่กล้าโอนไป10 บาทเขาอายเขากลัวว่าสลิปไปขึ้นโอ๊ยทำบุญมา10 บาทไม่ต้องอายนะคะการทำบุญเราไม่ต้องอายเรามีมากน้อยแค่ไหนเราทำตามกำลังเรา
บาทเดียว2 บาท5
ไม่ให้เราไม่ให้ครอบครัวเราเดือดร้อน
บาท ใช่ ใช่ใช่
รวมสร้างอานิสงส์ไปด้วยกันนะคะสะสมบุญไปทีละเล็กทีละน้อยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ช่อง The Gang Variety นะครับ วันนี้เป็นอีกวันที่เราเดินทางมาเป็นสะพานบุญบอกบุญให้กับแฟนๆ ของ The Gang Variety นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่วัดศรีโพงามค่ะ
ตำบล
ตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ไปหลายที่ก็งี้แหละนะ
สับสนนิดนึง
สับสนนะครับ <laughs> เรากลับมาที่สุโขทัยอีกครั้งหนึ่งจะบอกว่าเรามาสุโขทัยนี่ค่อนข้างบ่อยนะครับ วันนี้เรามาอีกครั้งหนึ่งก็เพราะ ท่านพระอาจารย์ท่านเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันก็ทักหาแหละครับบอกว่าเจี๊ยบมาช่วยบอกบุญหน่อยนะครับบอกบุญเกี่ยวกับการสร้างโบสถ์นะครับแต่ไม่ได้สร้างใหม่นะ
ใช่ไม่ใช่สร้างใหม่คือ
สร้างไว้แล้ว
ดูข้างนอกคือสมบูรณ์แบบหมด
ใช่
แต่พอเราเข้ามาข้างในเนี่ยคือยังไม่เสร็จเลย
ยังไม่เสร็จเ
ยังไม่เสร็จ
ก็อย่างที่เห็นเนาะ
ต็มร้อยเพราะว่าวัดศรีโพธิ์งามเนี่ย
เออ
อ่ะจริงๆเนี่ยเคยมาครั้งหนึ่งแล้วเคยมากับน้องแม็กครั้งหนึ่งแล้วเราก็มาทำเกี่ยวกับสื่อวิญญาณนะครับนู่นนี่นะครับ วัดศรีโพธิ์งามจะอยู่ติดกับถนนใหญ่แล้วก็ขับผ่านไปผ่านมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าโบสถ์ค่อนข้างสวย
อืม
เด่น
โบสถ์เด่น
สง่ามาก
เด่นมากเลยล่ะ
สวยงามมาก
คนภายนอกผ่านก็จะไม่รู้นะคะว่าโบสถ์ยังไม่เสร็จ
ใช่
ใช่
ข้างนอกเนี่ยผ่านมาเหมือนคือแบบเสร็จแล้วอะ
ใช่ข้างนอกนี่คือดูเหมือนว่าเสร็จแต่ข้างในเนี่ยก็อย่างที่บอกพื้นเนี่ยก็ยังไม่เสร็จต้องมีการทั้งปูกระเบื้อง
ยังไม่เสร็จ
ผนังก็ต้อง ติด
ติดวอลเปเปอร์หรือว่าทาสีอะไรอย่า
อะไร ใช่
เอาเนี่ยพูดถึงเนี่ยถ้าพื้นตรงเนี้ยเขาจะต้องมีแบบเป็นแท่นสูงๆขึ้นมาใช่ไหมเวลาทำพิธีบวชพิธีอะไร
งนี้
มันก็จะประมาณมี2ชั้นนะ
ให้พระท่าน เออใช่ใช่
ชั้นนั่งกับชั้นที่ประกอบกิจของสงฆ์อีกชั้นหนึ่งนะครับ
เออเออใช่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเลย
ก็ยังไม่มี
ครับพระอาจารย์ก็เลยทักหาบอกจะมาช่วยบอกบุญหน่อยเพราะว่าความตั้งใจแรกที่อยากจะทำก็คือติดฝ้าด้านบนเริ่มจากด้านบนก่อนเนาะ
ใช่เหมือน
รอบนี้เราขอเป็นฝ้าก่อน
เออท่านพระอาจารย์แกก็จะทำเป็นแบบขอเป็นขั้นตอนหน่อย
นะครับ
ตอนขั้นตอนแรกคือตอนเนี้ยคือจะขอเป็นฝ้ากระจาด
ติดฝ้าติดไฟนะครับด้านบนแล้วก็ในอนาคตถ้ามีปัจจัยก็จะ
อืม
ต่อเติมด้านอื่น
จะเป็น
ข้างๆแล้วก็ลงมาข้างล่าง
หรือเป็นอะไรอย่างนี้
ใช่ค่อยๆทำให้มันเสร็จ
แต่จะบอกว่าท่านนี่ได้ขอใบวิสุงคามเสมาไปเรียบร้อยแล้วคิดว่าภายในปีนี้อาจจะช่วงปลายปีนะครับอาจจะได้แล้วก็จะเป็นโบสถ์ที่สมบูรณ์แบบนะครับก็จะมี
อืม
ถ้าขอสำเร็จแล้วก็จะมีอะไรนะ
พิธีฝังลูกนิมิต
ฝังลูกนิมิตนะครับผูกพัทธสีมาใบเสมาเนาะ
อ่าใช่ นั่นแหละเออเออใช่
นะครับแล้วก็พอเสร็จเนี่ยก็จะ ประกอบกิจทางสงฆ์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ
อย่างอาทิเช่นอะไรนั่นเนี่ยบวชนาค
นะครับ บ วชพระ
บวชนาคบวชพระบวชทำ
ทำวัดเช้าเย็นหรือว่า
เออ
ญาติโยมจะเข้ามาปฏิบัติธรรมสวดมนต์ได้เต็มที่เลยนะครับ
อ่า คือได้เต็มที่
ก็อย่างที่บอกนะครับ
ถึงแม้ว่าข้างในนี่ ยังไม่ได้เต็มร้อยเออ
จะ ใช่เนี่ยยังเป็นพื้นปูนที่ยังไม่เรียบร้อยปูเสื่อเอานะครับผนัง
เออ เออถ้า เออใช่
คือผนังก็เป็นอย่างนี้ก่อนได้นะ
เป็นอย่างนี้ก่อน
ถ้าเป็นโบสถ์เสร็จเรียบร้อยเนี่ยสามารถประกอบกิจนั่นเป็นในเรื่องของอนาคตต่อไปก็อย่างที่บอกนะช่วงนี้เศรษฐกิจก็ อย่างที่ทุกคนรู้นะครับ แล้วก็โรคภัยไข้เจ็บก็ยังไม่จางหายไปจากเรา เราก็เลยรับปากนะครับ เดี๋ยวเรามาเป็นสะพานบุญบอกบุญด้วยกองบุญ10 บาทของเรานะครับ ช่วยกันเรื่องแรกก่อนก็คือติดฝ้าให้กับโบสถ์ของวัดศรีโพธิ์งามแห่งนี้นะครับเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกับทางท่านพระอาจารย์เจ้าวาดรูปปัจจุบันนะครับ ว่า เข้ามาเป็นเจ้าวาดเนี่ยเห็นว่ามาเป็นเจ้าวาดได้3 ปีเนี่ยได้พัฒนาได้มาสานต่อยอดเกี่ยวกับอุโบสถหลังนี้ยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยวางแผนจะ สร้างยังไงกันต่อไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมา หาบทสรุปกันในตอนท้ายว่าเราจะช่วยเหลือทางด้านไหนได้บ้างครับผม
ค่ะ
กราบนมัสการครับพระอาจารย์
สาธุเจริญพร
พระอาจารย์เป็นเจ้าอาวาสที่นี่มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
อ๋อเป็นเจ้าวาดมาที่นี่ได้3 ปีนะเจ้าวาดท่านเก่าท่านมรณภาพ นะชาวบ้านก็อาจารย์ก็ได้ไปนิมนต์อาตมาภาพมาเพื่อมาช่วยสานต่อการสร้างโบสถ์
ครับ
นะ ก็ตอนที่มาก็อุโบสถก็ยังมีแต่ผนังอย่างเดียวอาตมาภาพมา3 ปีก็ มาทำซุ้มประตูใส่ลวดลาย
อันนี้คือ3 ปีในส่วนที่พระอาจารย์มา
สานต่อครับ
รับช่วงเป็นเจ้าวาดแล้วก่อนหน้านั้นนะครับ
ครับ
โบสถ์เนี่ยระยะเวลาจนถึงปัจจุบันเนี่ยกี่ปีแล้ว
ก็ประมาณ10 กว่าปีแล้วโยม
โอ้
ถือว่านานมาก
ค่อนข้างนาน
ครับ
เพราะว่า ต้องใช้ปัจจัยค่อนข้างเยอะในการสานต่องานแต่ละที่นะครับแล้วตลอดระยะเวลา3 ปีที่พระอาจารย์มาสานต่อแล้วก็สร้างเนี่ยครับ ส่วนใหญ่นี้หาปัจจัยมาจากทางไหนบ้างครับ
ก็ปัจจัยจากทางญาติโยมสาธุชนแล้วก็จากทางคณะศรัทธาจากกรุงเทพที่เอามาก็จะมาปีละครั้ง นะได้จากกฐิน ได้จากกฐินครั้งหนึ่งแล้วก็งานประจำปีครั้งหนึ่ง แต่พอดีช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็ ไม่ค่อย
ก็
ได้ปัจจัยมาสร้าง
เหมือนเขาก็หยุดพักไปก่อน
งานประจำปีนี้ส่วนใหญ่จัดในช่วงไหนครับ
ช่วงวันที่ 13-14 เมษา
เป็นงานช่วง
เป็นงานสงกรานต์โยมก็มีบทนาคสามัคคี
สงกรานต์ใช่ไหมครับ
หยุดก่อนโยมเพราะว่าช่วงนี้ก็เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนาะก็ไม่ค่อยมีปัจจัยที่จะนำมาสร้างต่อ
ตอนนี้ก็คืออยากจะดำเนินการ ในส่วนไหนก่อนครับเนี่ยตอนนี้เอาใจจริง
ตอนนี้อาตมาภาพก็อยากจะทำติดดาวเพดานฝ้า อุโบสถนะเพราะว่าจะได้ไล่ตั้งแต่ชั้นข้างบนลงมา
ครับ
ให้แล้วเสร็จ
ปัจจัยในการสร้างนี้ได้ถาม ทางช่างหรือว่าติดต่อช่างไว้บ้างไหมครับว่า
ก็คุยก็ช่างใบมั่งแล้วโยมก็งบประมาณอยู่ที่ประมาณ 230,000
ช่วงฝ้ากับไฟ
ช่วงฝ้าก็
ฝ้ากับไฟด้านบนนะครับ
ครับ
คือภายในเนี่ย ยังมีหลายจุด
เหมือนไม่มีอะไรเลยภายใน
ยังไม่มีอะไรเลย
ก็ถ้าจะมองก็คือเดี๋ยวพอฝ้ากับไฟเสร็จใช่ไหมครับ
ก็จะเป็นผนัง
ก็จะค่อยๆมาเป็นทางด้านผนัง
ครับก็จะได้
แล้วก็มาลงมาพื้น
ลงพื้น
ก็ถือว่าเสร็จไหมครับด้านในเนี่ยแค่
ก็ถ้าลงมาถึงพื้นแล้วก็ถือว่าสมบูรณ์เลยโยม
ถือว่า
เห็นช่วงบันไดก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อยู่ในพื้นไงอยู่อันเดียวกันขั้นตอนเดียวกัน
แต่เห็นว่า ทางพระอาจารย์นี้ได้ขอ วิสงครามมาเสมาไปแล้ว
ขอวิสุงคามสีมาแล้วครับ
คิดว่า ภายในปีนี้
น่าจะภายในปีนี้ครับ
ก็จะถือว่าเป็นโบสถ์สมบูรณ์
ก็ถือว่าในระดับหนึ่งเพราะว่าถ้าจะสมบูรณ์ก็ต้องผูกพัทธสีมาต้อง
คือฝังลูกนิมิต
ฝังลูกนิมิตก่อน
ในใจพระอาจารย์เองก็คืออยากจะได้ ฝ้าเพดานและไฟ ขั้นตอนนี้ให้ลุล่วงไปด้วยดีก่อน
ขั้นตอนแรกก่อน ก็ในอนาคตก็ถ้ามีผู้ใจบุญหรือผู้ศรัทธาก็ ค่อยสานต่อมาถึงด้านข้างแล้วก็ลงมาที่พื้นนะครับ และตอนนี้เนี่ยพระอาจารย์ได้บอกบุญญาติโยมไปทางช่องทางไหนบ้างครับเนี่ย
ก็จะมีประกาศ ตามหอกระจายข่าว นะ ตามชาวบ้านแล้วก็ทางโซเชียลบ้างเล็กน้อยแล้วก็อาจจะเป็นตามสายลูกศิษย์ นะที่ได้ร่วมกัน แต่ก็อย่างว่าสถานการณ์โควิดก็ มันก็เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเราก็ ไม่ค่อยได้
ก็คือหยุดชะงักไปเลย
ครับช่วงนี้ก็หยุดชะงักไป
ก็แสดงทุกวงการใช่ หยุดชะงักไปเลย
ครับ งั้นเดี๋ยวในช่วงสุดท้ายก็ฝากทางพระอาจารย์ครับบอกบุญญาติโยมที่ได้ชมคลิปในครั้งนี้ครับผม
ก็ต้องเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนนะที่ได้ชมรายการนี้ นะอาตมาภาพก็ ขอประชาสัมพันธ์ส่งข่าวบอกบุญให้ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย นะที่มีจิตเจตนาจะร่วมบุญร่วมกุศล นะมาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลนะมาร่วมกันคนละเล็กคนละน้อยเพื่อสานต่อสืบทอดพระพุทธศาสนาสานต่ออุโบสถให้แล้วเสร็จ นะก็ยังเหลืออีกไม่มากนะโยมนะก็เจริญพรมาร่วมด้วยช่วยกันเพื่อฝากไว้ในบวรพระพุทธศาสนาโยมนะอานิสงส์ก็ในการสร้างโบสถ์ก็หนึ่งก็จะทำให้ครอบครัวนะชีวิตครอบครัว อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะจะเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดา นะ แล้วก็จะมีสติปัญญานะเฉลียวฉลาดนะฉะนั้นก็อาตมาภาพก็ฝาก ญาติโยมท่านสาธุชนเข้าไว้ นะเพราะว่าตอนนี้ทางวัดก็ขาดจตุปัจจัยในการที่จะมาสานต่อการสร้างโบสถ์ในครั้งนี้นะก็เจริญพรญาติโยม นะแล้วก็ท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพนะ ขอบุญกุศลที่ญาติโยมทั้งหลายนะ ที่รับชมในรายการนี้นะที่ร่วมกัน สร้างอุโบสถในครั้งนี้ขอจงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะเป็นปัจจัยเป็นอุปนิสัยนุนตามส่งสิ่งหนึ่งประการใดที่ญาติโยมได้คิดได้สร้างได้กระทำไว้ก็ขอให้สำเร็จตามมุ่งมา่ปรารถนาสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุขอสิ่งนั้นจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีให้เจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละพร้อมทั้งปฏิภาณธนสารสมบัติทุกท่านทุกคนเทอญสาธุเจริญพร
ครับผมทุกคนนะฮะเราก็ ร่วมด้วยช่วยกันอีกสักหนึ่งครั้งนะครับร่วมกัน สร้างโบสถ์ให้เสร็จสมบูรณ์ เป็นโบสถ์
เป็นบทที่
ที่จะ
สมบูรณ์แบบ
ใช้ประกอบกิจทางสงฆ์นะครับ
อ่า
อย่างที่บอกนะอานิสงส์ในการสร้างโบสถ์เนี่ย ถ้านับจากอดีตเอางี้ดีกว่าเราย้อนไปในอดีตนะเราเข้าวัดเข้าวาเนี่ยจะหนึ่งสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นนะจะมีป้ายชื่อนะผู้มีใจบุญจิตศรัทธานะบริจาคกันหลักแสนหลักล้านนะ
อ่า สร้าง
ใช่
กว่าจะ
ยุคนั้น
ยุค
อ่า
ถาม
เพราะยุคนั้นยังไม่มีสื่อโซเชียลที่จะบอกบุญผ่านสื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ยังไม่มีสื่อ
คือเราอะส่วนตัวนะเราจะเข้าใจว่าโอ้โหจะต้องมีเงินมาก จะต้องมีเงินหลักแสนหลักล้านถึงจะร่วมสร้างโบสถ์ได้หนึ่งหลัง
อ่า อ่า
แต่ใน
แต่พอมาเรามายุคนี้ปุ๊บ
ในยุคนี้
ยุคปัจจุบัน
เป็นยุคโซเชียลคือเราบอกบุญได้ทั่วถึงคนละ5 บาท10 บาทถามว่าคนละ5 บาท10 บาทกับคนที่ออกระดับเป็นหมื่นน่ะ
เป็นแสนเป็นล้าน
ได้บุญ เป็นแสนเป็นล้านเนี่ยได้บุญเท่ากันไหม
อ่ะความเชื่อเราความเชื่อส่วนบุคคลนะแต่ความเชื่อของผมเองนะ
เออ อ่า เออ
ผมว่าได้บุญเท่ากัน
ใช่
แล้วมันแล้วแต่กำลังทรัพย์กำลังศรัทธานะ
อืม ใช่แล้วแต่คือเราสมมติทำ5 บาทเราจ่ายเต็มร้อยใช่ไหมเราจ่ายเต็มร้อยเราก็ได้บุญเต็มร้อย
ใช่ เราไม่เดือดร้อน
ไม่เดือดร้อนบางคนทำไปเป็นแสนเป็นล้านแล้วเอามาคิด คือมันก็
แต่ ถ้าเขาพร้อมเขาก็ไม่คิด
แต่ถ้าเขาพร้อมคือเขาก็ไม่คิดแต่บางคนที่ไม่พร้อมอ่ะ
ก็ ยินดีด้วย
เนาะ
เออใช่
อย่างเก่งเจอมาเคสหนึ่งพี่คนหนึ่งก็ที่รู้จักกันนะเขาบอกเขาไม่กล้าทำเขาไม่กล้าโอนไป10 บาทเขาอายเขากลัวว่าสลิปไปขึ้นโอ้ยทำบุญมา10
อืม อืม
บาทไม่ต้องอายนะคะการทำบุญเราไม่ต้องอายเรามีมากน้อยแค่ไหนเราทำตามกำลังเรา
อืม บาทเดียว2 บาท5
ไม่ให้เราไม่ให้ครอบครัวเราเดือดร้อน
บาท ใช่ ใช่ใช่
รวมสร้างอานิสงส์ไปด้วยกันนะคะสะสมบุญไปทีละเล็กทีละน้อยค่ะ
อืม
ก็อย่างที่ผมก็จะบอกนะครับว่าร่วมสะสมบุญไปกับพวกเราคนละ10 บาท ก่อนจะโอนปัจจัยก็อธิษฐานเลยนึกถึงว่า
อืม
อานิสงส์หรือบุญกุศลที่ลูกได้ทำเนี่ย10 บาทเนี่ยนะครับมาร่วมสร้างมาก่อร่างสร้างอุโบสถอย่างในครั้งนี้เนาะเป็นการสร้างอุโบสถเนี่ย สมมุติว่าถ้าเกิดมี เขาเรียกอะไรมีการบวชพระบวชนาคเนี่ยนะ
อืมใช่
อานิสงส์ในการถือว่าเป็นการ
เออ
สร้าง ทายาท
ทายาทองค์พระสืบต่อของพระพุทธศาสนา
สืบต่อของพระพุทธศาสนา เนาะถ้าโบสถ์เนี้ยเสร็จสมบูรณ์ ถือว่าได้อานิสงส์นะครับ
อานิสงส์
อย่าอายที่จะทำบุญ
ใช่ใช่เนี่ย
แล้วก็ที่สำคัญนะคะคำว่ารอรวยก่อนแล้วค่อยทำบุญ
มันยุคสมัยนี้ยุคสมัยนี้คือมันไม่ใช่แล้ว
มันยากค่ะ ค่ะ
อย่างรุ่นพวกเราเนี่ยไม่ต้องหวังรวยแล้วคือค่อนคน <laughs> ค่อนคนก็ไม่
ใช้คำว่าพวกเรา ใช้คำว่าพวกเรา
ใช้ได้ค่ะใช้ได้
อ่าแล้วตอนนี้วิธีการทำบุญทางโซเชียลคือ
ง่ายมากค่ะ
เราโอนตังปุ๊บ
โอนปัจจัยนะ
พอ ใช่โอนปัจจัยปุ๊บเรายกโทรศัพท์อธิษฐานเลย
สาธุเนาะ
เราถึงกด
อ่ะ
เขาเรียกกด
อย่างบางที่อ่ะอย่างเก่งอยู่ตลาดใช่ไหมแม่ค้าบางคนเขาก็ไม่ได้มีแบบแอปโอนโทรศัพท์เขาก็จะมารวมๆแล้วก็มาฝากกันโอนหรือไม่ก็เซเว่นใกล้บ้านโอนได้ค่ะ10
อืม ใช่ใช่ใช่
บาทก็โอนได้
ยกโทรศัพท์โมทนาสาธุเลยแล้วกดส่ง
แล้ว ใช่ ถึงฮะถึงบุญกุศลมาถึงที่นี่นะเอ่
ถึงเลยถึง
อยู่ที่ทุกอย่างอยู่ที่ใจอุทิศเนาะ
แน่นอน
ยชื่อวัด
อืมใช่ใช่
เอ่ยชื่อสถานที่ที่เราร่วมบุญ
อธิษฐานขอพร
นะครับและอีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกในช่วงนี้อยากจะทำบุญน่ะการเดินทางออกมาทำบุญน่ะ
มันยากแล้วมันยากใช่ใช่
โอ้โห ค่าใช้จ่ายมันเยอะขึ้น ยิ่ง
น้ำมันลิตรเท่าไหร่คะตอนนี้
100 อ่ะ100อ่ะแกเติมแกได้กี่ลิตรแล้ว
40
มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวนี้100 กว่าค่ะเต็มถัง
เออเออใช่ใช่
นะ สู้อยู่กับบ้านนะครับแล้วก็
อืม
ติดตามพวกเราไปก็ได้หรือว่าจะติดตามท่านอื่นท่านใดที่
ช่องที่เขาบอกบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่หรือว่าจะตามพวกเราเราก็
ยินดีมาก
ยินดี
เราทำหน้าที่อย่างที่บอกเราทำหน้าที่เป็นสะพานบุญให้ทุกคนได้เดินข้ามไปอยู่แล้วนะครับคนละ10 บาท20 บาทเนี่ยอยู่บ้านน่ะ เรียกว่าถ้าออกมานี่โหทางค่าใช้จ่ายนะ
เสี่ยง เสี่ยงกับโลก
และ ยุคนี้นะโลกก็ยังอยู่กับเรา
เสี่ยง ใช่ใช่
นะครับก็ เราถึงบอกว่าร่วมกันนะคนละ10 บาทไม่ต้องอาย
คนละเล็กคนละน้อย
ไม่ต้องอาย
ไม่ต้องอายจริงๆจะบอกว่าตัวเองก็ไม่อาย
ใช่คนละเล็กคนละน้อยช่วย
หยอดเสียงดังไปถึง
บางทีเราไปทำบุญนะกำเหรียญไปเลยครับยิ่งเป็นตู้สเตนเลสนี่
ฟ้าเลยค่ะ
นี่ไม่ต้องใครนี่
ชะหมังเลย
ไม่ต้องใครอย่างพวกเราแบงค์20หยอดตึ้งใช่ใช่แล้ว
พยายามบอกแล้ว ให้หยอดเป็นเหรียญหยอดเนี่ยให้เสียงดังสะเทือนถึงท่าน
ดัง ดังถึงข้างบนท่านได้ยินท่านได้รับรู้
ทำไมเราจะอายทำไมเราทำ 5บาท10 บาท
ใช่เราไม่ต้องอายในการทำบุญ
และยิ่ง20 บาทแล้วเป็นเหรียญบาทเนี่ยเสียงเป็นไงตึ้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 ง
เรามีกำลังแค่ไหนเราก็ทำโดยที่ไม่ให้ครอบครัวเราเดือดร้อนอันนี้คือกุศลยิ่งใหญ่
ครับผม นะก็ฝาก
ละ เนาะฝากเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์เพราะช่วงนี้เราจะพูดทุกครั้งเลยกดไลค์กดแชร์เพราะว่าการกดไลค์กดแชร์เนี่ยเหมือนการบอกบุญได้ทั่วถึงได้กว้างใช่ไหมลำพังกำลังพวกเราเนี่ย
ช่อง
ก็ได้ไม่เท่าไหร่นอกจากพวกท่านเท่านั้น
กัลยาณมิตรแล้วก็
กัลยาณมิตร
ญาติธรรมของช่องของ
ญาติธรรม
The Gang Variety นะครับแล้วก็ได้กุศลมาจากช่องของ
ของ The Gang Variety
The Ghost Secret ด้วย FC ของอาจารย์โอเล่ด้วย
ใช่ใช่ ไงก็
อย่างอาจารย์โอเล่เองก็โทรมาให้คำ
ใช่ให้คำปรึกษา
แนะนำให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลาในการที่เราจะเดินทางไป
เป็นบุญสำคัญในการทำบุญนะ
ใช่ก็ฝากไปด้วยแล้วกัน
การ ใช่การกดไลค์กดแชร์ก็เหมือนช่วยกันเป็นสะพานบุญกัน
ต่อไปอีกขั้นหนึ่ง
อีกต่อไปอีก
นะครับ
ไงก็ขอ ช่วยกันเนาะกดไลค์กดแชร์ของ The Gang Variety
เช่นเคยก็
บอกบุญไปให้กว้างไกล
คือเดี๋ยวเราก็ขึ้นทั้งเบอร์โทรติดต่อแล้วก็เบอร์บัญชีของที่จะร่วมทำบุญกับทางวัดศรีโพธิ์งามแห่งนี้นะครับใครสงสัยยังไงก็โทรถามทางพระอาจารย์ได้โดยตรงเลยนะครับ
โทรถามได้โทรถามได้
หรือใครสะดวกเดินทางอยากจะเดินทางมาดูด้วยตนเองก็มาได้ค่ะ
ใช่ใช่อยากจะมาดูก็มาได้
วัดศรีโพธิ์งาม
เอาแล้วแต่สะดวกกันเนาะ
ตำบลบ้านกล้วยค่ะ
บ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะครับฝากไว้อีกหนึ่ง บุญหนึ่งโครงการของเราเนาะ
หนึ่ง
หมดหรือยังวันนี้ <laughs> อีกหนึ่งสถานที่นะครับ
วันนี้อีกหนึ่งสถานที่
ก็เราก็พบกันใหม่แล้วกันในวัดต่อไปโครงการต่อไป
วัดต่อไปโครงการอะไรเดี๋ยวก็คอยติดตามกัน
ก็จะมีเราก็ไม่รู้ว่าใครจะจัดสรรให้เราเนาะเราเชื่อว่า ต้องมีสักท่านแหละที่คอยจะจัดสรรให้เราคิดว่าเรื่องบังเอิญมันไม่มีในโลก
ใช่ลำพังพวกเราเองก็จะไม่รู้เนาะว่าวัดไหนที่เขาลำบากวัดไหนที่เขาขัดสนพวกเราไม่รู้นอกจากพวกญาติธรรมหรืออะไรมาบอกกับพวกเรา
หรือว่า เราจะเชื่อว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยจะชี้นำให้เราไปในแต่ละที่นะครับ
เก่งเชื่อมั่นเสมอว่าปู่จัดสรรค่ะ
นะครับ ก็วันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แล้วก็พบกันใหม่ในครั้งต่อไปของ The Gang Variety บอกบุญกองบุญ10 บาทนะครับวันนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ